คุณผู้ฟังอยู่กับ ajeerang พอดแคสต์ เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ วันนี้มี คำคำหนึ่งนะฮะที่อยากจะมาแชร์นะครับ เป็นการบ่งบอก ลักษณะบุคลิกของคนประเภทหนึ่งนะครับ ไม่รู้เรียกบุคลิกหรือเปล่านะ ผมเกริ่นอย่างนี้ก่อน จริงๆทุกวันนี้นะครับ คนเนี่ยมีความเห็นแก่ตัวมากขึ้น ต่างคนต่างก็จะต้องหาประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับแต่ว่าในขณะที่เราเนี่ยพยายามที่จะตามใจตัวเอง เอาแต่ใจตัวเองเนี่ย มันจะมีคนอีกประเภทหนึ่งครับ ที่พยายามจะเอาใจคนอื่น ทำให้คนอื่นพึงพอใจนะครับ ทำจนขนาดว่าแบบเขาเรียกว่าอะไร สูญเสียความเป็นตัวเองไปเลย เพราะว่ากลัวว่าตัวเองเนี่ยจะไม่มีคุณค่ากับคนอื่นนะ คนประเภทนี้ครับ เขามีคำเรียกนะฮะ เขาเรียกว่า people pleasure นะครับ ซึ่ง people pleasure เนี่ย ถ้าโดยความหมายเนี่ยนะฮะ คือคนที่พยายามทำให้คนอื่นพอใจ ทั้งๆที่เขาไม่ได้อยากทำ แต่ไม่กล้าปฏิเสธ เพราะว่ากลัวคนอื่นเนี่ยจะไม่พอใจ จะไม่คบ จะไม่คุยด้วยนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคน ประเภทนี้ครับ มีความกังวลในตัวตนของตัวเองมาก มีความไม่มั่นใจในการใช้ชีวิต ขาดความมั่นใจว่าอย่างนั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้น การที่เขาจะแน่ใจว่าเขาเนี่ยยังมีตัวตนอยู่ ก็คือการทำให้คนอื่นเนี่ยยอมรับตัวเองนะครับการที่จะทำให้คนอื่นยอมรับตัวเองเนี่ย ก็คือก็ต้องไปทำอะไรก็ตามที่คนอื่นเขาอยากให้ทำให้นะครับ หรือเขาอยากได้นะ พอเราไปทำให้เขาเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเออ เรากับเขาเป็นเพื่อนกันนะ เราก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ เราก็จะรู้สึกมีตัวตนนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็น people pleasure เนี่ย จะมุ่งเอาแต่ทำอะไรก็ตามที่มันเป็นการตามใจคนอื่นรอบๆตัวนะฮะ จน จนทำให้เราเนี่ยสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปนะเพียงแค่ให้คนอื่นเห็นว่าเรามีประโยชน์แค่นั้นเอง เพราะงั้น มันอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้เหมือนกันนะการที่เราเป็น people pleasure เนี่ยคือตามใจคนอื่นจนเคยตัวครับ และสุดท้ายเราเองก็ต้องมาเจ็บเอง มีความทุกข์เสียใจอะไรเองนะทีนี้เอางี้ก่อน เรามาเช็คดูก่อนว่าเราเนี่ยเป็น people pleasure หรือเปล่านะครับ อ่า มันจะมีสัญญาณบอกอยู่นะครับว่าเราเป็นไหมเนี่ยนะลองมาดูกันนะมาเช็คกันคร่าวๆแล้วกันมีอยู่แปดข้อ ข้อที่หนึ่งนะครับ เวลาที่เพื่อนชวนเราไปไหนสักที่หนึ่งที่เราไม่อยากไป เราจะเกรงใจและเราก็จะบอกเขาว่าไปไปก็ได้ทั้งที่เราไม่อยากไปนะ ถ้าคุณเป็นแบบนี้แสดงว่าคุณมีแนวโน้มจะเป็น people pleasure แล้ว หรือสองนะครับ ชอบขอโทษในเรื่องที่ไม่ต้องขอโทษนะคือบางเรื่องมันไม่ได้มีแบบเรียกว่าอะไร ประเด็นอะไรเลยนะเราไม่ได้ผิดด้วยซ้ำนะแต่เรามักจะชอบขอโทษไปก่อนเพื่อให้เรื่องมันคลี่คลาย นะครับเพื่อให้เพื่อนเรารู้สึกว่าเออจะได้จบไปอะไรเงี้ยนะ ซึ่งคนที่เป็น people pleasure เนี่ยก็จะขอโทษทั้งวันแหละครับขอโทษขอโทษขอโทษต่างๆนะ เป็นหรือเปล่าเช็คดูนะครับ ข้อที่สามนะ เวลาคนอื่นโกรธเนี่ย เราจะรู้สึกกังวลมากเลยเนี่ย กลัวว่าเขาจะไม่ชอบเรา มีความแบบนอย มีความแบบเออกังวลคิดไม่ตกนะครับ เขาโกรธยังโกรธมากโกรธน้อยเขาจะอะไรเราอะไรอย่างเงี้ยครับ คิดวนเวียนนะครับ เวลาคนอื่นโกรธเรา หรือสี่นะครับ ตัวเองเนี่ยยุ่งมากเลยนะ แต่พอเห็นคนอื่นต้องการความช่วยเหลือเนี่ย เราก็จะไปช่วยเขาครับ ทั้งที่ตัวเองยุ่งๆนี่แหละนะ เป็นหรือเปล่านะฮะ หรือข้อห้านะครับ มานั่งเสียใจทีหลัง เพราะว่าตัวเองเนี่ย ไปทุ่มเทให้คนอื่นนะ คือมันจะมีโหมดที่เราเศร้าๆอ่ะ เศร้าๆเซ็งๆเนี่ย ซึ่งมันอาจจะเกิดจากการที่คนอื่นไม่ได้แคร์เรา ไม่ได้สนใจเรา ว่าเราเนี่ยพยายามที่จะไปแคร์เขานะ พยายามเป็นนู่นนั่นนี่เขาสุดท้ายเขาไม่ได้อะไรกับเราด้วย เราก็กลับมาเสียใจ เราเป็นหรือเปล่านะครับ หรือหกนะฮะ รู้สึกว่าต้องรับผิดชอบอารมณ์คนอื่นนะ พอเขารู้สึกเสียใจ รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกโกรธ รู้สึกอะไรเงี้ย เรามักจะโทษตัวเราว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้น เราเป็นหรือเปล่านะครับ เจ็ดนะครับ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองนะ ตามคนอื่นตลอด คนอื่นคิดไงก็ว่าตามกัน ก็ได้ อย่างนั้นก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ ยังไงก็ได้ อะไรเงี้ย จะไม่ค่อยตัดสินใจ ไม่ค่อย เรียกว่าไม่ค่อยแสดงความเห็นตัวเอง หรือ หรือบอกอะไรที่ตัวเองต้องการออกมานะครับ แล้วก็แปดนะครับ ข้อสุดท้ายคือปฏิเสธคนอื่นไม่เก่งนะครับ คือโอเคหมดเป็น มิสเตอร์ Yes Missus Yes Miss Yes นะครับ ก็คือ Yes ทุกอย่างเลยนะฮะ ปฏิเสธคนไม่เป็นนะ ไม่เคยพูด no นะฮะ ไอ้แบบนี้เหมือนเหมือนจะดีนะ ถ้าเพื่อนเราเป็นนึกออกไหม แต่เอาตรงๆนะ ถ้าเราเขาเรียกว่าปรารถนาดีกับเพื่อนนะ แล้วเพื่อนเป็นแบบนี้ เราก็คงไม่รู้สึกดีนะ จะมาคอยตามใจมันนู่นนั่นนี่ แล้วพอเราไม่อะไรด้วยก็กลับไปหน่อยนะ จริงๆเราอาจจะ แต่ว่าเราแบบดีที่มีเพื่อนแบบนี้คงไม่ได้เนาะ เราคงเป็นห่วงเขานะครับ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันจริงๆนะ ส่วนถ้าใครเป็นแบบนี้นะครับ เราลองมาดูกันดีกว่าว่าเราจะหยุดวิธีเป็น people pleasure ได้ยังไงนะ ก็จะมีแปดอีก อีกแปดวิธีนะ ที่จะหยุดเป็น people pleasure ได้ อย่างแรกนะครับผม เวลาตอบเนี่ย ให้ตอบแบบซื้อเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าการตอบว่า no นะครับ หรือปฏิเสธเนี่ยเป็นเรื่องยากนะ ให้บอกว่าเดี๋ยวขอคิดดูก่อน เดี๋ยวตอบกลับ เช็คแป๊บนึงนะ เพื่อให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ามี มีโอกาส landing การปฏิเสธแบบสวยๆอ่ะ คือถ้าเราเป็นคนแบบหักหาน้ำใจคนไม่เป็นอ่ะ เราก็อาจจะใช้คำพูดที่แบบให้รอไปก่อนอะไรเงี้ย แล้วค่อยๆหาวิธีปฏิเสธไป หรือบางทีเพื่อนเราอาจจะรู้โดยอัตโนมัติก็ได้ว่าเราไม่ได้อยากไปนะครับ สองครับ หยุดคิดก่อนตอบนะฮะ ให้เขาเรียกว่าอะไร ให้หยุดคิด สักนิดหนึ่งก่อนจะตอบกลับนะครับ เพื่อให้เราได้มีโอกาสคิดในหัว คิดใหม่ ตัดสินใจใหม่นะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงียบนะครับ เพราะว่าการเงียบเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในการสนทนา อย่ารีบตอบ yes อย่ารีบตอบได้ อย่ารีบตอบโอเคนะครับ คิดแป๊บหนึ่งก่อน ให้เวลาตัวเอง หายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่งถึงสิบในใจแล้วให้ตอบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือสามครับ ลองฝึกพูดว่าไม่นะ ปฏิเสธในเรื่องเล็กๆดูนะครับ เช่นอะไรที่มันแบบปฏิเสธแล้วมันไม่มีใครเดือดร้อนอะไร เช่นไปกินข้าวกลางวันไปด้วยกันไหม ถ้าเราไม่อยากไปก็บอกว่าเออไม่เป็นไรนะครับ ไม่ไปดีกว่า เพื่อนก็ไม่เดือดร้อนอะไร เพื่อนก็ไปกินกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ สี่นะครับ ลองยึดกับเป้าหมายตัวเองให้ดีๆนะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าตัวเองอยากทำอะไร อยากเป็นอะไร อยากอยู่จุดไหนนะ แล้วพยายามโฟกัสเรื่องนั้น อะไรที่มันไม่เกี่ยวหรือมันไม่ช่วยพาเราไปสู่จุดหมายหรือเป้าหมายเนี่ยก็ ก็พยายามหาวิธีปฏิเสธนะครับ ยึดเป้าหมายเป็นหลักจะทำให้เราไม่แกว่งไปกับความต้องการของคนรอบข้างนะ แล้วก็ห้านะครับ เลิกคบเพื่อน toxic นะ เพื่อน toxic เนี่ยก็คือเพื่อนที่ชอบทิ้งเรื่องแย่ๆไว้กับเรา ชอบเอาเราไปเป็นเหยื่อหรือว่าเป็นแบบ แบบข้ออ้างในการที่จะทำให้เขาเนี่ยดูดีหรืออะไรต่างๆแล้วกดกดเราอะครับ อย่างเงี้ยไอ้พวกเพื่อน toxic แบบเนี้ยนินทาเอาอะไรไปพูดอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ แบบเนี้ยให้เลิกคบไปเลยครับ อย่าไปสนใจนะครับ แล้วชีวิตเราจะดีขึ้น ยิ่งคือถ้าเราเป็นแบบยิ่งเราเป็น people pleasure แล้วเจอคนแบบนี้นะโหยิ่งแย่เลยนะ เขาก็จะแบบเหมือนรู้อะว่าจะใช้เรายังไงนะครับ ก็ต้องพยายามเลิกคบคนแบบนี้บ้าง หกครับ เลิกขอโทษทุกๆเรื่องในชีวิตนะฮะ โดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ควรขอโทษก็ไม่ต้องขอโทษนะครับ มันไม่ใช่ความผิดของเรา หรือมันไม่จำเป็นนะครับ เราให้เลิกขอโทษได้บ้างก็ดีนะ เหมือนกับเลิก แบบ รับ yes ทุกอย่างอะปฏิเสธบ้าง say no บ้าง นะครับ ให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ผิดบ้าง นะครับ จะได้ไม่ต้องรับมาแบกไว้คนเดียว เจ็ดนะฮะ อย่าเอาความสุขคนอื่นเป็นที่ตั้งนะ คือ people pleasure จะมีปัญหาหนึ่งคือ ชอบเห็นความสุขของคนอื่น แล้วก็พยายามจะใช้ชีวิตบนความสุขของคนอื่น อยากเห็นคนนู้นแฮปปี้ อยากเห็นคนนี้มีความสุขดี กลับมาที่ตัวเองก่อนนะฮะ เราทำให้ตัวเองมีความสุขมากน้อยแค่ไหน นะครับ อย่าเพิ่งเอาความสุขคนอื่นมา มากำหนดนะครับ เอาตัวเรากำหนดก่อน ว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุข แล้วลองมุ่งไปตรงนั้นก่อน แล้วก็สุดท้ายครับ เราไม่สามารถที่จะตามใจทุกคนได้ นี่ต้องบอกตัวเองเลยนะ เราไม่สามารถตามใจเพื่อน รอบๆตัวเรา ไม่สามารถ ตามใจคนที่อยู่รอบๆข้างเราได้นะ แต่ละคนมีความต้องการแบบหลากหลาย ไม่เหมือนกันสักคนหนึ่ง ถ้าเราตามใจทุกคน ตายพอดีอะพูดตรงๆนะ เพราะงั้น เมื่อไหร่เราจะได้มีชีวิตของตัวเอง ถ้าเรายังสนใจแต่ความต้องการของคนอื่นนะครับ คือต้องฝึกแหละนะครับ peer pressure เนี่ย เอ้ย people pressure เนี่ยนะครับ มัน มันเป็นเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องของ mindset เนาะแล้ว mindset มันเปลี่ยนยากนะครับแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยนะครับมันจะ เขาเรียกว่าถมถมถมใส่เราแล้วสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราอยู่ในสภาวะนี้นานจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะเป็น ต้นทางนะครับหรือสาเหตุของอาการที่มันหนักขึ้นเช่นโรคซึมเศร้าหรืออะไรต่างๆซึ่งไม่ดีแน่ๆนะครับเพราะงั้นถ้าคุณคิดว่าคุณเป็น people pleasure ลองดูนะครับว่าจะเอาตัวเองออกจากตรงนั้นยังไงแล้วหาความสุขให้กับตัวเองนะครับแล้วพยายามสมดุลชีวิตนะฮะดูแลคนอื่นเข้าใจคนอื่นได้ดีครับแต่อย่าลืมหันมามองตัวเองด้วย ฝากไว้ทุกคน ให้กับทุกคนนะครับผมที่ที่มีความตั้งใจดีนะครับดูแลตัวเองกันด้วยละกัน และนี่ก็คือเนื้อหาสาระของ ajeerang Podcast ใน episode นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามครับและพบกับ episode หน้าเร็วๆนี้ครับใน ajeerang Podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับขอบคุณและสวัสดีครับ